เฮ้ ถ้าฉันไม่ชอบใครนะ ฉันไม่บล็อกจากเฟซนะ ฉันไม่บล็อก ฉันปล่อยทิ้งไว้พันนั้นแหละ คำว่าเพื่อน ฉันก็ไม่ลบนะ ฉันจะโพสต์แบบนี้ทุกวัน อยากอีเข้ามาแล อยากอีเข้ามาส่อง ก็เชิญนะ ฉันไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่ถ้าทำใจไม่ได้ หัวพานมีน้อง หัวสะพานมี ไปตะ อ๋อ พี่ไม่บล็อกค่ะ พี่ไม่บล็อก มีอีกหลายตอนน้องเอ้ย ที่พี่อีโพสต์นั้น มีอีกหลายตอน มีอีกหลายเรื่อง ลองแลว่าใครอกแตกตายกันก่อนนะ ฉันลืมบอกไปนะเธอนะ คนที่เข้ามาส่องเฟซฉันนั้น แต่ว่าฉันไม่บล็อกกันนะ เข้ามาแล้วนะเธอนะ ฉันขอร้องช่วยกดไลค์ให้ฉันมั่ง คอมเมนต์ให้ฉันมั่งก็ได้ ขอบคุณนะ